สวัสดีครับ มาเจอช่อง Artarai เที่ยวไงไปบ่อยครับ เราอยู่ที่สนามบินสุวรรณภูมินะครับนี่เราจะบินด้วยนกสกูต ครับสนามบินสุวรรณภูมินะครับนี่ ตอนนี้เราอยู่ขั้นตอนเช็คอินนะครับนี่ สมาชิกบ๊ายบาย
ทำไมเขาพูดภาษาไทยได้อะ
นี่ครับ ใครที่ไม่ได้ซื้อซิมนะครับ มาซื้อซิมได้เลยนี่ สนามบินมีทุกค่าย ให้เลือกสรรนะครับนี่ วันนี้เราเป็นทริปแบบปุบปับไปจริงๆครับ เรามุ่งหน้าจะไปที่ไหนครับ เดี๋ยวไปดูกัน
การเข้าเมืองครับตม.สิงคโปร์นะครับ ทุกคนจะต้องกรอก SGAC นะครับ ก็คือสามารถสแกนตามที่ผมขึ้นตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วคุณจะเข้าเมืองได้ภายใน 5 นาทีนะครับ ถ้าใครยังไม่มีการสแกนตรงนี้นะครับพอไปถึงจุดตม.คุณจะต้องเดินถอยกลับมาแล้วทำเรื่องนี้ให้สำเร็จนะครับ ถ้าคุณสแกนเสร็จแล้วนะครับ คุณ capture ไว้หรือไม่ต้อง capture ก็ได้ เพราะว่าเจ้าหน้าที่ตม.จะเห็นข้อมูลคุณทันทีครับ และหลังนั้นเนี่ยคุณจะได้รับอีเมลครับว่าคุณสามารถอยู่ในประเทศสิงคโปร์ได้ภายใน 30 วันครับ
เราใช้บริการนะครับผ่าน Klook นะครับในการจองรถจากสนามบินนะครับเข้าเมืองนะครับ แล้วตอนนี้เราอยู่ที่ชางกีแอร์พอร์ตนะครับ เรากำลังให้รถมารับ โอเคครับคันนี้ครับ
ระหว่างทางครับเราคุยกับคนขับรถนะครับคนขับรถมีการแนะนำเราว่า คุณลอง compare ครับในการมาสิงคโปร์เนี่ยเขานิยมใช้ Grab นะครับและถ้าคุณมาโดยมีเด็กเล็กต่ำกว่า 6 ขวบนะครับแนะนำเลยให้คุณเลือก Grab Family นะครับเพราะไม่นั้นแท็กซี่เขาจะปฏิเสธการรับของคุณนะครับถ้าเกิดอะไรเกิดขึ้นเขาต้องรับผิดชอบครับอันนี้เป็น trick นะครับ อย่าลืมใช้ Grab นะครับมาสิงคโปร์
ตอนนี้เรามาถึงโรงแรมนะครับ รอเช็คอินนะครับ Hotel 81 Osaka นะครับ เจ้าหน้าที่กำลังเช็คอินจะตี 2นะครับ เราครับเลือกพักห้อง Hotel 81 Osaka นะครับนี่ ก็ห้องก็กระทัดรัดนะ 4 ตาราง เรารีวิวโรงแรมนิดนึงนะครับ เราอยู่โรงแรม 81 เนาะ เขามีสาขาอยู่กระจายรอบประเทศสิงคโปร์นะครับ แต่ครั้งนี้เราพักอยู่แถว Outram Park นะครับ ก็คือ Hotel 81 Osaka นะครับนี่เดี๋ยวให้ดูตึกนะ ออกสถานี Outram Park เดินมาประตู 7 นะ เดินนิดนึงนี่